หลักการที่ว่ามองโลกในแง่ดีของฝรั่งน่ะมันไปนรกเยอะแยะไปหมดเลย ชิบหายไปหมดแหละฝรั่งไม่รู้จริงหรอกพวกนั้นน่ะ บางทีก็คิดถูกบุญกุศลบางทีก็ไม่ถูกมันคิดยังไงก็ได้ให้ตัวเองสบายอ่ะตัวเองเป็นสุขอ่ะแต่ไม่รู้ลึกว่ามันถูกบุญกุศลหรือเปล่า ถ้าคุณคิดไปถูกบาปเนี่ยคุณจะได้รับความทุกข์ทรมานแสนสาหัสนะ มันจะทุกข์ทรมานมันจะนำเรื่องร้ายมาให้ชีวิต แล้วก็อยากได้ความสุขแล้วไปคิดให้มันเกิดเรื่องร้ายทำไมเล่า มันต้องคิดให้ถูกบุญกุศล ถ้าเขาขโมยไป คิดยังไงให้ถูกบุญกุศลทีเนี้ย ไปยินดีในชั่วไม่ได้นะชั่วนะได้แต่เมตตาอุเบกขาเท่านั้นนะ ไปชิงชังก็ไม่ได้ไปดูถูกก็ไม่ได้ไปยินดีก็ไม่ได้นะชั่วนะ ต้องมีแต่เมตตาอุเบกขาเท่านั้นแหละถึงจะได้ เมตตาอุเบกขารู้ความจริงปรารถนาดีช่วยเหลือปล่อยวาง ได้แต่เมตตาอุเบกขา แล้วคิดยังไงอ่ะให้มันถูกบุญกุศลถ้าสมมุติว่าข้าวของเราสูญหาย ข้าวของเราสูญหายหนึ่งเรา ระมัดระวังดีหรือยัง นะเราก็ต้องตรวจดูว่ามันเป็นกรรมในอดีตหรือปัจจุบัน ถ้าปัจจุบันเราดูแลไม่ดีก็แปลว่ามันเป็นวิบากไม่ดีในปัจจุบันนั่นแหละด้วย นะสองถ้าเราดูแลดีที่สุดแล้วล่ะแต่มันก็ยังถูกขโมยอยู่ก็แสดงว่าเป็นวิบากกรรมในอดีต เราก็อ๋อนี่มันเวรกรรมเราไปขโมยของคนอื่นมาไปทำไม่ดีอย่างนี้มาทำให้คนอื่นเสียหายมามันต้องโดนคืน เพราะเราเคยทำมามากกว่านั้นรับแล้วก็หมดไปจะได้โชคดีขึ้น อย่างเงี้ยอยากหมดเร็วก็ทำดีไม่มีถือสาไปเรื่อยๆแล้วส่วนคนที่เขาทำไม่ดีล่ะคนที่เขามาขโมยล่ะโอ้นี่มันจะเป็นบาปของเขาเคยทำมามากกว่านั้นเราจะไป
รับแล้วก็หมดไปจะได้โชคดีขึ้น
คิดว่าดีมันก็เข้าไปใช้ประโยชน์ไม่ได้
อย่างเงี้ยอยากหมดเร็วก็ทำดีไม่มีถือสาไป
บาป อ๋อนี่มันจะเป็นบาปของเขาเขาน่าสงสารนะเขาต้องรับนรกอันเนี้ยเขาจะต้องเจออย่างเงี้ย
แล้วส่วนคนที่เขาทำไม่ดีล่ะคนที่เขามาขโมยล่ะ
จะต้องเจอเรื่องร้ายๆตายแล้วเขาจะต้องเจอเรื่องร้ายๆเนี่ยเราก็เมตตาเขาไม่อยากให้เขาเจอเรื่องร้ายๆเราก็เมตตาเขา เราก็เมตตาเขาไม่อยากให้เขาเจอเรื่องร้ายๆ นะ ทำยังไง ก็ต้องรู้ความจริงปรารถนาดีช่วยเหลือปล่อยวาง รู้ความจริงอะไร เวลาเจอใครทำอะไรไม่ดีก็ตามนะใครพร่องเรื่องอะไรใครทำอะไรไม่ดีใครมีข้อด้อยข้อพร่องเรื่องอะไรเนี่ย วิธีที่จะทำให้เราไม่มีวิบากกรรมเนี่ยคือเมตตาอุเบกขา เมตตาอุเบกขาทำได้4อย่างวิธีปฏิบัติ4ขั้นตอน รู้ความจริงปรารถนาดีช่วยเหลือปล่อยวาง รู้ความจริงคืออะไรก็รู้ความจริงว่าเขาทำไม่ดีอย่างนั้นเขาจะต้องรับวิบากอย่างไร อ๋อเขาจะต้องรับสิ่งเลวร้ายนะ นี่คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองความจริงที่เราต้องรู้ก็คือ ข้อที่สองคือรู้ว่าเราก็เคยเป็นเช่นนั้นมา เราก็เคยเป็นเช่นนั้นมา ทุกชีวิตพัฒนามาจากด้อยไปสู่ดีทั้งนั้นแหละจะด้อยวนด้อยอยู่นานเท่าไหร่ก็ตามสุดท้ายมันทุกข์เกินทนเห็นทุกข์จึงเห็นธรรมเราจะพัฒนาไปสู่ดีนี่เป็นสัจจะของทุกชีวิต นะเพราะว่าอยู่ในสภาพด้อยสภาพทุกข์อย่างนั้นไม่ไหวก็ต้องพัฒนาไปสู่สภาพที่มันดีขึ้น โดยจะพัฒนาไปสู่สภาพที่ดีขึ้นต้องมีผู้ที่รู้ ผู้รู้นี่บอกมีครูบาอาจารย์ที่ท่านรู้ว่าต้องทำดีอย่างไรบอกเรา
นะเพราะว่าอยู่ในสภาพด้อยสภาพทุกข์อย่างนั้นไม่ไหว
ทำตัวอย่างที่ดีให้ดูแล้วก็บอกเรา
ก็ต้องพัฒนาไปสู่สภาพที่มันดีขึ้น โดยจะพัฒนาไปสู่สภาพที่ดีขึ้นต้องมีผู้ที่รู้
ด้อยเราก็รู้ว่า เราก็เคยเป็นเช่นนั้นมา
ผู้รู้นี่บอกมีครูบาอาจารย์ที่ท่านรู้ว่าต้องทำดีอย่างไรบอกเรา
นะ เราก็เคยเป็นเช่นนั้นมา และถ้าด้อยอย่างนั้นมันก็จะต้องเกิดเรื่องเสียหายเกิดเรื่องทุกข์ทรมานนี่คือรู้ความจริงข้อที่หนึ่งนะ ข้อที่สอง ปรารถนาดีเราก็ปรารถนาให้เขาหมดสิ่งไม่ดีหมดสิ่งด้อยอันนั้นพัฒนามาสู่สิ่งที่ดีไม่ต้องทุกข์ทรมาน กับวิบากอันนั้นมากเกินไป นะจมอยู่อย่างนั้นมันก็ไม่ดีนะก็อยากให้เขาพัฒนาขึ้นมานี่ปรารถนาดีต่อเขา ช่วยเหลือก็แล้วแต่เราจะมีศิลปะอะไรในการช่วยเหลือ เราจะมีศิลปะอะไรก็ตามในการช่วยเหลือเขาเราก็ช่วยเหลือ ก็ช่วยเหลือไป แล้วก็ช่วยเหลือเขาไป นะ เช่น ทำอะไรไม่ได้เลยให้ทำตัวอย่างที่ดีให้ดูให้บันทึกไว้ ทำความผาสุกที่ตนช่วยคนที่ศรัทธาให้มีตัวอย่างที่ดีให้จิตเขาบันทึกเอาไว้ เดี๋ยวผมจะขยายรายละเอียดอันนี้ให้ฟังอีกทีหนึ่ง นะว่าทำให้ดูเนี่ยมันจะเกิดผลดีอะไร นะหรือเราบอกดีๆก็ได้ถ้าเขาชอบฟังดีๆเราก็บอกดีๆถ้าเขาชอบฟังแรงๆเราก็บอกแรงๆเคยได้ยินไหมด่าเอาบุญนะ ก็ด่าเอาบุญบ้างก็ได้ไม่เป็นไร แต่จิตต้องปรารถนาดีต่อเขานะปรารถนาที่จะให้เขานั้นได้รับสิ่งที่ดีงามหยุดสิ่งที่ไม่ดีมาทำสิ่งที่ดีไม่บาป แต่ถ้าด่าเพราะว่าโกรธเขานี่บาป ด่าเพราะไม่พอใจนี่บาป แต่ด่าเพราะปรารถนาที่จะให้เขา หยุดสิ่งที่ไม่ดีทำสิ่งที่ดีเป็นบุญกุศลด่าได้ ด่าเอาบุญก็ได้ นะ หรือแจ้งตำรวจจับก็ได้ฟ้องศาลก็ได้ นะทำอะไรก็ได้นะหรือใช้กฎสังคมก็ได้ใช้พลังหมู่สังคมก็ได้ ใช้คนที่เขาศรัทธาสอนก็ได้เพราะเขาจะได้เปิดใจ อย่างนี้เป็นต้นให้เขาได้เรียนรู้ซึมซับข้อมูลในสถานที่ดีๆก็ได้สถานที่ที่เขาพากันทำดีก็ได้ นะ <coughs> หรือว่าทำท่าเปิดเทปฟังเองแล้วให้ข้อมูลเข้าหูเขาก็ได้ นะอะไรก็ได้นะ คือเราก็ฟังเองนี่แหละแต่ยิงลูกชิ่งอ่ะยิงลูกชิ่งเข้าไปอย่างเงี้ยเป็นต้นได้ทั้งนั้นนะครับแล้วแต่เราจะใช้ศิลปะใดให้คนได้รับข้อมูลหรือทำท่าอ่านหนังสือแล้วทิ้งไว้เขาก็เอ๊ะอ่านอะไรเขาก็มาอ่าน อย่างเงี้ยเป็นต้น ฟังให้ดีนะ ชีวิตมนุษย์เป็นเครื่องมือบันทึกข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาได้พบได้เห็นได้ยินได้ฟังได้สัมผัส เขาจะเป็นเครื่องมือบันทึกข้อมูลทุกอย่างนี้เป็นธรรมชาติของพลังชีวิตมนุษย์ บันทึกทุกอย่างเลยแล้วถึงวันหนึ่ง พระพุทธเจ้าตรัสว่าเห็นทุกข์จึงเห็นธรรมวันที่ทุกข์เกินทน เขาจะใช้วิบากกรรมชุดใหญ่ชุดหนึ่งหมดไปแล้วพลังความดีที่เคยทำมาชาติใดชาติหนึ่งจะไปจับข้อมูลดีๆออกมาใช้แล้วเขาจะเป็นคนดีที่พ้นทุกข์ในที่สุด นี่เป็นสัจจะในชีวิตมนุษย์ทุกคน เป็นสัจจะเลย อย่างพระเทวทัตนี่นะ พระเทวทัตเนี่ย พระพุทธเจ้าทำดีให้ดูสอนแต่ละภพแต่ละชาตินี่ทั้งทำดีให้ดูทั้งสอนคนที่ศรัทธาทั้งสอนพระเทวทัต สอนแล้วสอนอีกสอนแล้วสอนอีกพระเทวทัตก็ไม่เอามาทำไม่เอามาทำ เห็นว่าอันนี้ดีแต่เทวทัตเห็นว่าไม่ดี พระพุทธเจ้าเห็นว่าดีเทวทัตเห็นว่าไม่ดีสัมผัสกี่ครั้งเทวทัตก็บันทึกว่าพระพุทธเจ้าเห็นว่าดีแต่เทวทัตเห็นว่าไม่ดีอย่างนี้แหละทุกภพทุกชาติทุกภพทุกชาติแต่เทวทัตไม่ทำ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  ชาติที่แผ่นดินสูบพระเทวทัต พระเทวทัตขอเอาพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ชาติสุดท้ายนี่ที่มา อยู่คู่กับมาเกิดคู่กับพระพุทธเจ้าเนี่ย ทำชั่วต่อทำชั่วต่อจนแผ่นดินสูบ ทุกเกินทน ทุกเกินทนทำชั่วต่อไม่ได้มันทุกข์แต่คิดดีแล้วมันเป็นสุขทุกเกินทนวิบากร้ายชุดใหญ่ชุดหนึ่งถูกชดใช้ไป พลังความดีที่เคยทำมาชาติใดชาติหนึ่งไปจับข้อมูลดีๆออกมาใช้ ขอเอาพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ขอเอาพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งนั้นหมายความว่าขอปฏิบัติตามพระพุทธเจ้า ถ้าพระเทวทัตไม่เคยเห็น ถ้าพระเทวทัตไม่เคยพบเคยเห็นเคยได้ยินได้ฟัง จะคิดออกไหมว่าจะขอปฏิบัติตามธรรมะของพระพุทธเจ้าจะคิดออกไหม คิดไม่ออกมันจะคิดไม่ออกเลยนะ แต่เพราะได้ยินมาหลายชาติได้พบได้เห็นได้ยินได้ฟังมาหลายชาติจึงคิดออก พอคิดออกก็ขอเอาพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งสำนึกอย่างสุดซึ้งเลย พระพุทธเจ้าตรัสว่าด้วยสำนึกอย่างสุดซึ้งอันนี้ของพระเทวทัต พระเทวทัตจะได้บำเพ็ญเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งในภายภาคหน้า หลังจากที่ใช้เวรกรรม ทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสในนรกชั่วกับชั่วกัน เห็นไหมอยากได้ไหมเวอร์ชันนี้ ทุกข์ทรมานแสนสาหัสชั่วกับชั่วกันแล้วค่อยบรรลุธรรม ผมก็ไม่เอาเวอร์ชันนี้ใครจะเอาก็เอาผมไม่เอาหนึ่งคน ผมเอาแบบพยาศาสตร์ดีกว่าพยาศาสตร์นะแค่มันรู้สึกวุ่นวายในโลกนี้มันวุ่นวายเหลือเกินวุ่นวายเหลือเกินก็เดินบ่นไปที่นี่ขัดข้องเนาะที่นี่วุ่นวายเนาะที่นี่ขัดข้องเนาะที่นี่วุ่นวายเนาะยังไม่ได้รอแผ่นดินสูบเลยนะแค่วุ่นวายก็เดินบ่นแล้วนะโอ้ยทำไมมันวุ่นวายไปหมดเลยวะโอ้ยนี่ก็ทุกข์อีกแล้วอันนี้ก็เดือดร้อนเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรวะทำไมวุ่นวายไปหมดเลยแค่นี้แหละเดินบ่นไปบ่นไป พระพุทธเจ้าได้ยินที่นี่ไม่ขัดข้อง ที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้องที่นี่ไม่วุ่นวายตรัสอานิสงส์ของพระนิพพาน พระนิพพานจะไม่ขัดข้องไม่วุ่นวายไงมันจะไม่ขัดข้องไม่วุ่นวายหูผึ่งเลยเพราะตัวเองต้องการความไม่ขัดข้องไม่วุ่นวายหูผึ่งไปฟังธรรมของพระพุทธเจ้า บรรลุธรรม อย่างเงี้ยเป็นต้นนะก็บรรลุธรรม นะเป็นพระอรหันต์ นะฟังสองครั้งครั้งหนึ่งพ่อมาตาม ฟังครั้งหนึ่งได้เป็นพระโสดาบันโอ้ได้มาระดับหนึ่งแล้วครั้งหนึ่งพ่อมาตามลูกกลับไปพระพุทธเจ้าเทศโปรดพ่อบรรลุธรรมอีกเป็นอรหันต์เลย ฟังสองดอกเป็นอรหันต์เลยนี่ฟังกี่ดอกกันล่ะ <laughs> นะแต่จะหันซ้ายหันขวา นะก็ค่อยๆไปนะพยาศาสตร์ก็แบบฟังมานานพยาศาสตร์ก็ฟังอย่างนี้แหละฟังมานานนานนานหลายชาติแล้วก็เหลืออีกสองครั้ง ท่านก็สะสมไปน่าจะเหลืออีกกี่ครั้งก็ช่างมัน <laughs> ก็ฟังสะสมไปเรื่อยๆนะถึงวันหนึ่งมันเต็มรอบก็บรรลุธรรมนะก็จะบรรลุธรรม โอเค นะก็เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นนี่แหละมนุษย์เนี่ยจะบันทึกอย่างเงี้ยเป็นพลังชีวิตของมนุษย์นะ ผมยกตัวอย่างให้ชัดเลยนะยกตัวอย่างให้ชัดขึ้นอีกอันหนึ่ง มีผู้ป่วยท่านหนึ่งเนี่ยท่านเป็น ไวรัสตับอักเสบนะ แล้วคุณหมอแผนปัจจุบันรักษาไม่ได้เป็นตับแข็งแล้วเป็นเนื้องอกในถุงน้ำดีแล้วมาใช้วิธีนี้3 เดือนหายท่านเจอหน้าผมเมื่อหลายเดือนที่แล้วเนี่ยดีใจมากเลยนะแล้วท่านก็บอกว่าปฏิบัติแบบผม3 เดือนหายโรคเลย หายโรคเลยหมอแผนปัจจุบันรักษาไม่ได้หายโรคเลยโอ้ดีใจมากหน้าตาผ่องใสเชียวแล้วผมเคยเจอผู้ป่วยท่านนี้เมื่อ20 ปีที่แล้วแล้วผมทำแบบนี้ให้ดูเมื่อ20 ปีที่แล้วแต่20 ปีที่แล้วท่านไม่ได้เอาท่านทำบ้างไม่ทำบ้างทำเล็กน้อยแล้วก็ไม่ทำเลย นะ แล้วท่านก็เล่าให้ฟังว่าตอนเป็นป่วยนี่ก็ระลึกถึงนี่แหละท่าน ระลึกถึงหมอเขียวพาทำ20 ปีที่แล้วก็เลยไปเอาตำรามาอ่าน แล้วก็ทำหายเลย3 เดือน ถามว่าถ้าผู้ป่วยท่านนี้ไม่ได้พบผมเมื่อ20 ปีที่แล้ว ตอนวิกฤตที่แพทย์แผนปัจจุบันรักษาไม่หายจะคิดออกไหม จะคิดไม่ออกนะยังจะเคว้งอยู่นะว่าจะใช้วิธีไหนดีใช่ไหมแต่พอได้ข้อมูลนี้ปุ๊บอย่างน้อยก็มีหนึ่งข้อมูลใช่ไหมโผล่ขึ้นมา ก็มีหนึ่งข้อมูลโผล่ขึ้นมา ก็เป็น ตัวสะดุดอยู่ในจิตตัวนี้แหละที่เคยได้พบได้เห็นที่บันทึกไว้ขณะตอนนั้นไม่เอามาใช้ แต่เขาบันทึกไว้แล้วนะว่าผมเห็นว่าดีแต่เขาเห็นว่าเขายังชอบอร่อยอยู่เขาเล่าให้ฟังแล้วทำไมไม่ทำตั้งแต่ตอนนู้นชอบอร่อยเขาว่างั้น ยังไม่ทำ แต่พอหนักเข้าก็ จืดก็ต้องเอาแล้ววะ <laughs> จืดก็ต้องเอาเพราะเขาบันทึกไว้แล้วไงเขาบันทึกไว้แล้วเนี่ย หรือบางคนเนี่ย เคยแม่พ่อแม่สอนให้เรากวาดบ้านตั้งแต่ตอนเด็กๆอ่ะ สอนให้เรากวาดบ้านอ่ะ เราก็ไม่กวาด เราก็ไปเล่นเราเห็นว่าไปเล่นมันดีกว่า แต่เราบันทึกไว้แล้วนะพ่อแม่เนี่ยเห็นว่ากวาดบ้านเนี่ยมันดี แต่เราไม่เอามาทำเราเห็นว่าไปเล่นมันดีกว่า ว่าแล้วเราก็ไปเล่น แต่พอเราโตขึ้นเรากวาดบ้านไหมกวาดทำไมกวาดล่ะก็ลูกมันไม่กวาดไง ลูกมันไม่กวาดเราก็กวาดเท่านั้นเอง ลูกมันไม่กวาดเราก็กวาด <laughs> ทำไมลูกมันไม่กวาดล่ะก็มันเป็นวิบากเราไงตอนเราเป็นลูกเราก็ไม่กวาด <laughs> มันก็ต้องใช้วิบาก แล้วเราก็บันทึกไว้แล้วใช่ไหมว่ากวาดบ้านน่ะมันดีใช่ไหมพอบ้านรกเราก็รู้ว่าต้องทำยังไงใช่ไหมก็ต้องกวาดบ้านเรารู้แล้ว นั่นแหละเราบันทึกไว้แล้วนี่เป็นสัจจะนะ ที่ผมบอกความจริงอันหนึ่ง ที่มันเป็นความเสียหายอย่างมากในประเทศไทยในปัจจุบันในโลกในปัจจุบันแต่มันเป็นสิ่งดีอย่างมากในอดีต ที่ทำได้ถูกต้องแต่ปัจจุบันนี่ทำผิดมีอันหนึ่งที่ทำถูกอย่างดีมากในอดีตและปัจจุบันพากันทำผิด จนเกิดความเสียหายทั้งสังคมเลยคือ ในอดีตสิ่งที่ถูกต้องคือ ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ผู้ปกครองผู้ใหญ่ในสังคมคุณครูเวลาไปโรงเรียนเนี่ยจะจ้ำจี้จ้ำไชเด็กจะสอนเด็กตลอดเลยว่าสิ่งนี้ดีสิ่งนี้ไม่ดีสิ่งนี้ดีสิ่งนี้ไม่ดีอันนี้ดีงามอันนี้ถูกศีลธรรมอันนี้ไม่ถูกศีลธรรมจะสอนตลอดเลย เด็กบางคนเขาก็ทำเด็กบางคนเขาเหี้ยวเขาก็ไม่ทำแต่เขาบันทึกไว้แล้วนะในจิตว่าครูเห็นว่าดีแต่เขาเห็นว่าไม่ดี คนนั้นคนนี้เห็นว่าดีแต่เขาเห็นว่าไม่ดี เสร็จแล้วพอโตขึ้นนะไม่มีใครเคยคิดว่าเด็กเหล่านี้จะกลับตัวเป็นคนดีเลยแต่เด็กทุกคนกลับตัวเป็นคนดีหมดพวกที่เคยถูกสอนมาตั้งแต่เด็กเนี่ยถูกผู้หลักผู้ใหญ่ถูกสังคมจ้ำจี้จ้ำไช เขาพลิกชีวิตเขาหมดเลยพอวันที่เขาทุกข์เกินทนนะความเหี้ยวของเขามันใช้ไม่ได้ ความเหี้ยวของเขาตั้งแต่เด็กที่มันซนมันไม่ทำไม่ทำไม่ทำมันใช้ไม่ได้ พอใช้ไม่ได้เขาจะระลึกถึงเลยว่าแล้วอะไรมันจะแก้ปัญหาได้พอเขาเจอปัญหาแล้วมันทุกข์มันแก้ไม่ได้เขาก็รู้ว่าหนึ่งอันนะที่คนแก้ปัญหาแล้วเขาอยู่เย็นเป็นสุขกัน ผู้ใหญ่เขาอยู่เย็นเป็นสุขกันเพราะเขาทำอันนี้ เขาจะงัดข้อมูลนั้นออกมาใช้พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าเห็นทุกข์จึงเห็นธรรม นี่แหละเห็นทุกข์จึงเห็นธรรม แต่ฟังดีๆแต่ยุคนี้นี่ทั้งพ่อแม่ผู้ปกครองทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ในสังคมทั้ง คุณครูส่วนใหญ่ก็จะไม่อยากสอนเด็กเพราะว่าสอนแล้วมันไม่เอาสอนแล้วมันไม่ทำเขาจะบอกสอนแล้วมันไม่เอาสอนแล้วมันไม่เอาความจริงเนี่ยมันเอาแต่มันยังไม่ทำ มันเอาแต่มันยังไม่ทำ แต่ผู้ใหญ่ไม่เข้าใจไม่เข้าใจก็เลยท้อใจก็เลยไม่สอนเด็ก ไม่สอนเด็กเพราะเด็กมันเหี้ยวเยอะยุคนี้ มันเหี้ยวเยอะ เพราะมันมีวิบากร้ายมาเยอะมันต้องสอนมันจะยังไม่เอาไปทำหรอก แต่มันเอาไปแล้ว มันเอาไปแล้วแต่มันไม่เอาไปทำตอนนั้น มันยังไม่ทำมันเอาแต่มันยังไม่ทำฟังดีๆนะแต่เราถูกกิเลสหลอกว่ามันไม่เอาแต่ไม่มีหรอกชีวิตไหนที่จะไม่เอาข้อมูลที่เขาได้สัมผัสแต่มันไม่มีทุกชีวิตเขาจะเอาข้อมูลนั้นไปหมดไม่ว่าดีหรือว่าชั่ว เขาจะเอาเข้าไปหมด แต่เขายังไม่ทำส่วนใหญ่เขาจะยังไม่ทำเพราะว่าเขามีวิบากร้ายเยอะเขาจะยังไม่ทำ เสร็จแล้วนู่นแหละพอเขาโตขึ้นมันที่เขาทุกข์เกินทนนั่นแหละจะงัดออกมาใช้ มันจะอยู่ในกลุ่มนั้นมันอยู่ในกลุ่มเวอร์ชั่นเฮี้ยว ไอ้มาเกิดยุคนี้ เพราะฉะนั้นเขาจะไม่เอาง่ายๆหรอกนู่นเขาเอาอะแต่เขายังไม่ทำง่ายๆหรอก ทุกข์เกินทนนะถึงจะเอามาทำบางทีชาตินี้ยังไม่ทำจะไปทำชาติก่อนชาติต่อไปนู่น มันต้องเผื่อไว้หลายชาติหน่อย นะไม่เอาชาตินี้ก็ชาติต่อไปก็ได้วะ ไม่ทำชาตินี้ก็ชาติต่อไปก็ได้ต้องสอนพอผู้ใหญ่ท้อไม่สอนเป็นยังไงพอผู้ใหญ่พากันท้อไม่สอนโอ้โหคราวนี้เด็กไม่มีตัวอย่างที่ดีเลยแต่ข้อมูลที่มีในโลกเป็นไงข่าวคนปล้นจี้ลักขโมยฉ้อโกงฆ่าข่มขืนเรื่องนั้นเรื่องนี้ สารพัดเรื่องเลยวิธีแก้ปัญหาคือขี้โกงบ้างอะไรบ้าง ทำชั่วสารพัดเรื่องในการแก้ปัญหา พอเขามีแต่ข้อมูลในการแก้ปัญหาแบบนี้เป็นไงวันที่เขาทุกข์มากๆมันก็มีข้อมูลด้านเดียวนี่แหละที่จะงัดออกมาใช้คือแก้ปัญหาด้วยความชั่ว เพราะไม่มีความดีที่ถูกต้องทำให้ดู ไม่มีความดีที่ถูกต้องให้ดู ไม่มีข้อมูลที่ถูกต้องให้เขาได้ฟัง ให้เขาได้เรียนรู้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาเอามาใช้ก็คือข้อมูลที่เขาได้สัมผัสทั้งหมดนั่นแหละเขาก็งัดไอ้ตัวชั่วๆที่ออกข่าวแต่ละวันมันชั่วแบบไหนบ้างอะไปไล่ดูสิชั่วสารพัดชั่วลีลาไหนบ้างผูกคอตายบ้างอะไรบ้างโอ้สารพัดเรื่อง นะปล้นจี้ฆ่าทำร้ายคนนั้นคนนี้ลักขโมยฉ้อโกงอะไรต่างๆมันก็แก้ปัญหาด้วยการผิดศีลทั้งนั้นแหละเพราะมันแก้ไม่เป็น นี่ก็คือสิ่งที่มันเป็นอยู่ในสังคมตอนนี้แย่สุดๆเลย เพราะว่ามีผู้ใหญ่น้อยคนที่จ้ำจี้จ้ำไชสอนเด็ก นะผู้ใหญ่ที่ดีครูที่ดีมีน้อยเต็มทีแล้ว มีน้อยเต็มทีแล้วปัญหาจึงหนักมากเลยตอนนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเข้าใจอันนี้สอนไปเถอะสอนไปมันไม่เอาช่างหัวมัน มันเอาอยู่แต่มันไม่ทำมันไม่ทำช่างหัวมันมันเอาไปแล้ว เราได้ให้ไปแล้ว ผมถึงไม่ได้ท้อใจเลยผมถึงมีอิทธิบาทเพราะผมรู้ความจริงตามความเป็นจริงว่าถ้าผมทำตัวอย่างที่ดีให้ดูแล้วผมก็สอนคนไปเรื่อยๆสอนคนไปเรื่อยๆสอนคนไปเรื่อยๆ เขาไม่เอาตอนนี้ก็ช่างเขา เขาไม่ทำตอนนี้ก็ช่างเขาแท้ที่จริงเขาเอาแล้วอย่าไปถูกกิเลสหลอกว่าเขาไม่เอา เขาเอาแล้วแต่เขาไม่ทำช่างเขา นี่ผมมั่นใจได้ว่าแม้กระทรวงสาธารณสุขเขาจะยังไม่บูมตอนนี้ แพทย์วิถีธรรมแต่ในอนาคตบูมแน่ เพราะตันหมดแล้วแล้วผมก็พูดไปสอนคนไปทำไปคนเขาก็แข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงคนที่เขาทำได้เขาก็แข็งแรงแข็งแรงเขาก็มีความสุขเสร็จแล้วกระทรวงสาธารณสุขก็จะเหี่ยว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  เพราะว่าไม่แก้ปัญหาที่ต้นเหตุ พอไม่แก้ที่ต้นปัญหาที่ต้นเหตุก็จะหน้าดำคร่ำเครียดแก้ปัญหากันอย่างนั้นนะเอาสิ ลุงตุงนังกันอย่างนั้นนะคุณไม่แก้ที่ต้นเหตุนะ มันจะโอ้โหเจ้าหน้าที่ก็หนักคนไข้ก็มากขึ้นมากขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นคนเก่าก็ไม่หายคนใหม่ก็มาเพิ่มงบประมาณก็ไม่พอเจ้าหน้าที่ก็ไม่พอ เสร็จแล้วเวลาใช้อริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคก็ใช้แบบแค่ตื้นๆไม่ถึงปรมัตถ์ ทุกข์คนไข้เยอะเจ้าหน้าที่ไม่พองบไม่พอ มันทุกข์คนไข้เยอะ สมุทัยเหตุแห่งทุกข์เกิดจากเจ้าหน้าที่ไม่พองบไม่พอ ไม่ได้บอกเลยว่าเกิดจากอวิชชามันทำไม่ถูก มีวิบากร้ายทำไม่ถูกศีล นิโรธสภาพดับทุกข์ก็ไม่มีปัญหามรรคเพิ่มเจ้าหน้าที่ ทางดับทุกข์ต้องเพิ่มเจ้าหน้าที่เพิ่มงบประมาณก็วนอยู่แค่นี้แหละอุตส่าห์เอาอริยสัจสี่มาใช้ แล้วเขาบอกว่าเขาเอาอริยสัจสี่มาใช้เนี่ย มันจริงหรือเปล่า มันไม่ใช่หรอกไอ้นั่นนะมันตรงกันข้ามกับอริยสัจสี่เลย นั่นแหละตรงกันข้ามกับอริยสัจสี่เลยนั่นเพิ่มนรกเข้าไปอีกแก้ปัญหาไม่ถูกจุด เพิ่มนรกเข้าไปอีกปัญหาคืออวิชชาความไม่รู้ ปัญหาคืออวิชชาความไม่รู้ เหตุมันคือความไม่รู้ถูกกิเลสหลอกโง่กว่ากิเลส ปัญหาคือโง่กว่ากิเลส วิธีแก้คือต้องฉลาดกว่ากิเลส ต้องฟังสัจจะแล้วปฏิบัติให้ถูก นี่แม้กระทรวงสาธารณสุขเขาไม่เอาตอนนี้ผมไม่ได้ทุกข์ใจอะไร ผมรู้ว่าเขาไปเพ่งโทษพระอริยะมาเขาไปทำไม่ดีกับพระอริยะมาหลายชาติเขาเลยยังมีวิบากจมอยู่เนี่ยเขาจะหลงทางต่อไปอยู่อีกเท่าไหร่ก็แล้วแต่เขา แต่ผมก็ทำตัวอย่างที่ดีให้ดูแล้วผมก็รู้ว่าชาติที่ผมมีอำนาจอย่างนี้ผมก็ไม่เอาตามคนดีเหมือนกัน คนดีเขาก็บอกเอาสิเอาแพทย์วิถีธรรมไปใช้เอาไปใช้สิเอาไปใช้สิผมก็ไม่เอาตอนผมเป็นเจ้าอำนาจกระทรวงสาธารณสุขผมก็ไม่เอา ผมก็ไม่เอาเพราะผมโง่กว่ากิเลสผมก็ไม่เอา ไม่เอาจนทุกเกินทนนั่นแหละถึงได้เอา จนไปไม่เป็นแล้วจนพังพินาศแล้วถึงตอนนี้ก็อ้าวอีกแพทย์วิถีธรรมทำไมรอดอีกกลุ่มหนึ่งทำไมรอด นะก็เลยถึงต้องเอาไปบูรณาการร่วมกับจุดดีที่มีอยู่ ไอ้สิ่งที่มีอยู่ดีๆก็มีนะไม่ใช่ไม่มีนะ ไอ้ที่ดีๆอยู่แล้วก็เอาไปบูรณาการร่วมเอาแพทย์วิถีธรรมไปบูรณาการร่วมก็ไปรอดเท่านั้นเอง นะเป็นอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นชาตินี้ผมมาเป็นคนดีเองก็ต้องมาเจอวิบากกรรมเก่าตัวเอง สมน้ำหน้าตัวเองด้วยใจที่เป็นสุข <laughs> สมน้ำหน้าตัวเองด้วยใจที่เบิกบานผมก็สอนไปทำไปสมน้ำหน้าเรานะชาติที่เราเป็นคนนะมีโง่กับกิเลสเราก็ไม่เอาเหมือนกัน <laughs> นะเราก็ไม่เอาเหมือนกันนะชาตินี้เรามาบำเพ็ญก็พูดไปพูดไปใช้เวรใช้กรรมไป นะ <coughs> พูดไปเรื่อยนะนี่แหละคนก็จะบันทึกไว้ในจิตบันทึกไว้ในจิตวันที่เขาทุกข์เขาจะออกมาใช้ผมไม่ได้กังวลอะไรนะผมก็สอนไปสอนไปวันที่เขาทุกข์เขาจะออกมาใช้ผมรู้อยู่ แล้ววันนั้นเขาจะเป็นคนดีที่พ้นทุกข์ นะโอเค นะผมรู้สักวันหนึ่งเขาก็เอากระทรวงสาธารณสุขอะนะวันที่วิบากชุดที่เขานะไปทำไม่ดีกับพระอริยะหมด วันนั้นเขาจะพบทาง แล้วเราก็ทำตัวอย่างที่ดีไว้ให้ดูเขาก็บันทึกไว้เรื่อยๆบันทึกไปเรื่อยๆบันทึกไปเรื่อยๆบันทึกมากเท่าไหร่มีผลเท่านั้นเท่านั้น บันทึกมากเท่าไหร่มีผลเท่านั้นเท่านั้นจะว่าเขาไม่เอาเขาก็เอาอยู่บ้างอยู่ก็ไม่ใช่ไม่เอาซะเลยคือบันทึกเขาก็บรรจุเป็นหลักสูตรของกระทรวงอยู่แต่ว่าไม่บูมไม่ทำอะไรแช่ไว้งั้นแหละ แต่อย่างน้อยก็ทำให้เราทำโดยไม่ผิดกฎหมายก็ขอบคุณมากกันแล้วสาธุ เราก็ขอบคุณก็มากกันละนะเราทำโดยไม่ผิดกฎหมายก็ดีมากกันละนะแต่ว่าดีกว่านี้นะช่วยกันรณรงค์ให้ประชาชนไทยได้ประโยชน์นะมันจะดีกว่านี้อีก นะเราก็รู้นะแต่มันดีได้แค่นั้นก่อนเพราะบารมีของเราและของโลกได้เท่านั้นเราก็เท่านั้นก่อนเราก็ทำดีไปเรื่อยๆไม่มีหยุดวิธีแก้คือทำดีไม่มีหยุดทำดีไปทำดีไปไม่มีหยุด เหมือนท่องสูตรคูณนะปิดท้ายตรงนี้ว่าเหมือนท่องสูตรคูณ เหมือนท่องสูตรคูณนั่นแหละ ท่องสูตรคูณนี่นะท่องหนึ่งรอบกับท่องพันรอบอะไรจะออกมาใช้เร็วกว่า พันรอบจะออกมาใช้เร็วกว่าในยะเดียวกัน ในยะเดียวกันเพราะชีวิตมนุษย์นี่เขาจะบันทึกข้อมูลไปตลอดตลอดตลอดนะเนี่ย ใครฟัง YouTube ไปตลอดเลยนะฟังผมบรรยายไปตลอดตลอดเอา MP3 ไปฟังเอา YouTube ไปฟังถึงวันที่ทุกข์มันจะงัดออกมาใช้ได้เร็วกว่าไม่ได้ฟัง นะหรือเราทำไปเรื่อยๆเนี่ยเราทำดีไม่มีถือสาไปเรื่อยๆเราช่วยกันทำพี่น้องก็ช่วยกันทำต่างคนต่างช่วยกันทำไปเรื่อยๆช่วยกันทำช่วยกันพูดช่วยกันทำช่วย
มันก็จะบันทึกไว้ในจิตคน ถึงวันที่เขาทุกข์เขาก็จะออกมาใช้ได้เร็ว นะครับนั่นเป็นการช่วยให้เร็วที่สุด ช่วยให้เขาได้ประโยชน์เร็วที่สุดคือเราทำความผาสุกที่ตนช่วยคนที่ศรัทธาแล้วก็เผยแพร่ความรู้ในทุกช่องทางให้ได้มากที่สุด เผยแพร่ความรู้ในทุกช่องทางให้ได้มากที่สุดทุกสื่อทุกช่องทางแล้วมันจะบันทึกไว้ในจิตของคนได้มากที่สุดมากที่สุดมากที่สุดวันที่เขาทุกข์เกินทนเขาจะเอาออกมาใช้ได้เร็วที่สุด นะเพราะว่าเขาบันทึกไว้เยอะ อันนี้คือสัจจะเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ทำด้วยอิทธิบาทนี่แหละเราทำด้วยจิตที่มีอิทธิบาทอย่างนี้ผมก็ทำด้วยอิทธิบาทอย่างนี้ผมก็ไม่ท้ออะไรหรอกนะไม่ท้ออะไรเพราะเราได้ความสุขแล้วเราก็ไม่ท้ออะไร นะโอเค เอาแล้วเนาะ นี่ก็คือฉันทะวันนี้ก็ได้ข้อเดียวนี่แหละนะ อธิบาย แต่ข้อเดียวนี่มีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะ ฉันทะความยินดีเต็มใจพอใจพอเรา ทราบโทษของบางสิ่งบางอย่างโทษของกิเลสของสิ่งที่ไม่ดีอย่างชัดเจนแล้วทราบประโยชน์ของสิ่งที่ เป็นประโยชน์อย่างชัดเจนนะของการทำลายกิเลสหรือประโยชน์ของเรื่องอื่นๆอย่างชัดเจนแล้ว เราก็จะทำด้วยฉันทะความยินดีเต็มใจพอใจสุขใจตัดสิ่งที่เป็นโทษด้วยใจที่เป็นสุขเข้าถึงสิ่งที่เป็นประโยชน์ด้วยใจที่เป็นสุข เราก็จะทำด้วยวิริยะมันจะเพียรเองมันจะภาคเพียรเองถ้าอิทธิบาทเต็มรอบนะถ้าฉันทะเต็มวิริยะก็จะเต็ม ก็จะ ภาคเพียรจิตตะจิตใจจดจ่อเอาใจใส่ทุ่มโถมเอาใจใส่ก็จะเต็ม มันจะเต็มเองของมัน3ข้อที่เหลือจะเกิดขึ้นเองวิมังสาตรวจสอบใคร่ครวญก็จะเต็มเองของเขาวิมังสาก็จะตรวจสอบใคร่ครวญอย่างเต็มเลยว่าอะไรเป็นประโยชน์แท้ๆอะไรเป็นโทษอะไรเป็นประโยชน์ทำมาเนี่ยอะไรพร่องอะไรสำเร็จแล้วอะไรดีแล้วจะคงเอาไว้อะไรพร่องก็แก้ไขทั้งในด้านวัตถุและด้านจิต ทั้งในด้านการงานและด้านจิตเรียกว่าวิมังสาจิตเราเป็นสุขเต็มอยู่ไหมเต็มอยู่ก็ใช้ได้ไม่เต็มก็ใช้ไม่ได้แล้วก็ฝึกให้มันหาประโยชน์ให้ได้หาประโยชน์อย่างถูกบุญกุศลให้ได้ นะอ๋อเมื่อกี้นี้อธิบายไปข้อที่3เหรอ เมื่อกี้อธิบายไปข้อที่3มันนั่นน่ะอะไรรู้ความจริงปรารถนาดีช่วยเหลือ เมื่อกี้อธิบายข้อช่วยเหลือข้อที่4ปล่อยวาง สรุปแล้วช่วยเหลือก็ทำทุกอย่างที่ทำให้เขาได้บันทึกข้อมูลที่ถูกต้องเอาไว้ว่าอะไรเป็นโทษอะไรเป็นประโยชน์ นะนี่แหละช่วยเหลือข้อที่4ปล่อยวาง เขามีวิบากดีเปิดรับสิ่งที่ดีก็ดีอยู่แล้วอันนั้นก็มันก็เป็นสุขอยู่แล้ว ถ้าเขามีวิบากร้ายเขาจะเปิดรับสิ่งร้ายวันที่เขาทุกข์เกินทนก็จะเลิกทำหันกลับมาทำดีสุดท้ายเขาจะเป็นคนดีที่พ้นทุกข์นี่แหละปล่อยวางแบบนี้ นะ ใจเราก็จะเป็นสุขอิทธิบาทก็จะเต็ม นะ นี่แหละเวลาเจอเรื่องด้อยเรื่องไม่ดีก็ต้องใช้สูตร4สูตรนี้รู้ความจริงปรารถนาดีช่วยเหลือปล่อยวางนะทำอย่างนี้ นะ ส่วนเวลาเจอสิ่งที่ดีได้อย่างเดียวคือเคารพชื่นชมศรัทธานะแล้วจะเกิดพลังสี่พลังกายพลังใจพลังปัญญาพลังบารมีร่วมเราจะได้พลังร่วมในตรงนั้นโอเคนะครับ วันนี้ก็อย่างน้อยก็ได้อิทธิบาท4ก็ยังดีนะดีกว่าไม่ได้ สงสัยต้องได้เขียนหนังสือทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่องให้คนทบทวนแต่พูดไปเดี๋ยวก็ไม่ได้ทำ <laughs> พูดไปเดี๋ยวก็แต่พูดไปเถอะนะไม่ชาติใดชาติหนึ่งก็จะทำ พูดไว้ก่อน พูดไว้ก่อนถ้ามีเวลาก็จะเขียนนะเขียนหนังสือเรื่องนั้นเรื่องนี้มุมนั้นมุมนี้ มันมีรายละเอียดหลายเหลี่ยมหลายมุมนะจะทำให้คนได้ประโยชน์นะถ้ามีเวลาก็จะทำเอาละครับขอให้พี่น้องอยู่เย็นเป็นสุขทุกท่านครับสาธุ
เตรียมตัวที่จะกายบริหารอะไรต่อไปก็เชิญ
ค่ะกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์หมอค่ะ ธรรมะรับอรุณค่ะเดี๋ยวนะคะวันนี้เราต้องฝึกลมหายใจ นะคะเนื่องจากเวลาเลยมา เยอะอยู่ก็เลยไม่ได้เดินเร็วนะคะเอาไว้พรุ่งนี้ นะคะเดี๋ยวเราไว้เดินไปตามห้องอาหารกันเอา ค่ะถ้าวิดีโอพร้อมนะคะ ส่วนเดี๋ยวพอฝึกลมหายใจนะคะ กลุ่ม A กลุ่ม B และกลุ่ม D นะคะ80ที่ยังไม่ได้แช่80คนยกมือค่ะ กรุณาเดินไปด้านนู้นเลยค่ะ80คนเดี๋ยวคุณเอจะไปรอ A B และ D กลุ่ม A กลุ่ม B และกลุ่ม D ค่ะ เชิญด้านนู้นเลยค่ะ ที่เหลือค่ะ ฝึกลมหายใจค่ะประมาณสัก20นาทีค่ะ และวันนี้โยคะเราจะเป็นเรื่องของการกดจุดบางส่วนนะคะไม่เต็ม